สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC จ๋าผู้ใดอยากให้มาไล่ปิดวงลาเด้อจ้าเด้อสามารถให้ในช่องของการชัยลำเพลิน Official ได้เด้อค่ะ เพราะว่าพ่อการใช้สิไลสดให้เรามื้ออื่นจ้าพ่อพ่อแม่
พ่อกานต์ชัย
FC จ๋า
พ่อกานต์ชัยใจอ่อนแล้ว
พ่อพ่อการใช้ใจอ่อนให้ลาแล้วเด้อจ้า
อ่า
ซอยๆกันเด้อจ้า
ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง ก็อย่างที่เห็นคลิปนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยเองนะคะ พี่น้องได้มาบอกพ่อแม่แม่นะคะ สู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้อง ให้เข้าไป พบปะกันในช่องของพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง กานต์ชัย เอ่อ ช่องของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นแหละพี่น้องเนาะตามนั่นนะคะ พี่น้อง อีหลาน้อยก็มาบอกว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิไลฟ์สดให้ลาแล้วประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าหยังใกล้สิมื้อปิดวงแล้วเด้ปิดวงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะนะคะ พี่น้องเดือนนี้ก็เดือนพฤษภา มิถุนายนนะคะ พี่น้องมิถุนาคือวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ตรงกับวันเกิดของบอสโจนะคะ วันเกิดของพ่อหัวหน้าวงพร้อมเพิ่นจะจัดจังซี่ซุปีนะคะ พี่น้องนะมีปีแรกที่อีหลาน้อยเขามาอยู่ปีแรกนะคะ พี่น้องเพิ่นจัดลงใส่วันเกิดอีหลาน้อยเลยนะคะ พี่น้องพร้อมกันนี่พ่อพ่อหัวหน้าวงเพิ่นก็ได้โอ้มอบมาไล่เงินล้านให้กับอีหลาน้อยเลยนะคะ เพื่อให้ไปซอยเรื่องการของการสร้างบ้านว่าซั่นหานั่นว่าจะไปนะคะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ พี่น้องเรื่องเล่าวของการปิดฤดูกาลในครั้งนั้น นะให้ถือว่าเป็นการ อ่า เปิดตัวอีหลาน้อยอย่างเป็นทางการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะนะคะ พี่น้อง สำหรับปีต่อมาก็เป็นวันเกิดของพ่อโจนะคะ พี่น้องแล้วก็ปีนี้ก็เป็นวันเกิดของพ่อโจ คือปกติจะเป็นวันเกิดของเพิ่นนั่นล่ะของพ่อโจมาโดยตลอด นะคะพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องสำหรับปีนี้นะคะ เพิ่นเองก็สิฉลองวันเกิดอีหลาน้อยใส่มือเปิดโต อ่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเลยเด้พี่น้อง เออวันที่สิบสามกรกฎาคมเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิจัดเป็นขึ้นเวทีใหญ่เลยนะคะ นั่นคือวันเกิดของอีหลาน้อยเชิญพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปร่วมนะคะฉลองวันเกิด พร้อมกับเปิดตัว ดาราภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเลย ในตัวไปเลยนะคะ อันนี้คือบอกแจ้งล่วงหน้า แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของการที่ อีหลาน้อยได้มาบอกพ่อพ่อแม่แม่ว่าพ่อกานต์ชัยนะคะ ให้ผ่านทางพ่อกานต์ชัยเด้อก็คือเรื่องเล่าของมาไล่ไล่มาไล่เอ่อ ปิดฤดูกาลมาไล่ปิดวงของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องให้ไปร่วมสมทบกันหรือว่าร่วมเอิ้นว่า ส่งมาไล่ออนไลน์ให้อีหลาน้อยผ่านทางพ่อกานต์ชัยนะคะ เพิ่นสิไลฟ์สดประมาณช่วงน่าจะเป็นหลังจากอีหลาน้อยขึ้น เช็คซาวด์แล้วของทุกมื้อนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นทุกมื้อหรือเปล่านะคะพี่น้องจังใดก็ค่อยติดตามไปทางนั้นถือว่ามาไล่อันนี้ก็คือสิไว้จะใส่กลุ่มปิดอย่างเดียวโอ้มือเอ่อมือปิดฤดูกาลอย่างเดียวนะคะส่วนมาไล่รายวันที่อยากจะมอบก็ส่งผ่านไปทางบัญชีหลาหน่อยเลยนะคะพี่น้องนะคะรัตนาพรหอมหวนนะคะเพิ่นก็ได้แจ้งบัญชีไว้ทางพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งกุละนะคะนี่คือข่าวสารที่นำมาเว้าสู่กันฟัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าดีๆมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเองนะคะเพราะว่าปิดวงก็จะให้ลูกหน้าลาเด้พี่น้องเออปกติแล้วก็คือหลักล้านขึ้นอยู่แล้วนะคะจังใดจังใดก็ดันๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังตรงนี้คือถือว่าเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์รวมจิตใจของพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนนะคะนั่นก็คือเป็นมาลัยใหญ่มาลัยรวมนะคะพี่น้องส่วนของบ้านฮักต่างๆก็ต่างหากเด้อพี่น้องแม่นบ่ล่ะถ้าจะไปบ้านฮักก็ไปในกลุ่มของบ้านฮักกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็เรื่องของบ้านฮักเพิ่นไปนะคะแต่ว่าส่วนของเอ่อมาลัยรวมหรือมาลัยของพลังเงียบต่างๆนะคะพี่น้องให้มาที่ช่องทางของพ่อการใช้ก็แล้วกันนะคะสำหรับมือปิดฤดูกาลซึ่งอีหลาน้อยเองก็ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องได้เข้าสามฤดูกาลแล้วเด้พี่น้องนี่คือฤดูกาลที่สามนะคะถือว่าฤดูกาลที่สามเต็มเป๊ะนะคะส่วนฤดูกาลแรกมาประมาณกลางๆฤดูกาลนะคะก็ถือว่านับเป็นหนึ่งฤดูกาลไปเลยนะคะครบทั้งหมดสามฤดูกาลแล้วพี่น้องนั่นหมายความว่าอีหลาน้อยเองนะคะครองใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาถึงสองปีเต็มแล้วนะคะพร้อมกันนี้ก็ยาวมาจนอีหลาน้อยได้รับรางวัลคมชัดลึกนะคะจากการโหวตของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปแล้วหนึ่งรอบนั่นก็คือเป็นแชมป์นะคะดาราเอ่อลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมหนึ่งแล้วก็ได้อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะนั่นคืออีหลาน้อยได้ไปแล้วหนึ่งปีนะคะพี่น้องส่วนปีนี้นะคะพี่น้องรอประกาศผลเด้อพี่น้องเด้อแอดเพนได้ลงคลิปไปอยู่วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะเพิ่นจะประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งก็มีหลากหลายรางวัลนะคะพี่น้องแต่แน่นอนที่สุดรางวัลที่อีหลาน้อยลงรุ่นน้ำมูนี่ก็คือรางวัลนี่แหละนะคะพี่น้องดาวรุ่งลูกทุ่งนี่แหละพี่น้องนะคะแต่ว่าปีนี้เพิ่นร่วมทั้งหญิงชายเลยเพิ่นบ่ได้แยกเป็นหญิงเป็นชายเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็รุ่นต่อไปนั่นหมายความว่าแต่ว่าเท่าที่เบิ่งแล้วอีหลาน้อยก็นำโด่งเป็นที่หนึ่งจนฮอดวินาทีสุดท้ายพุ่นเด้แม่นว่าล่ะอันนี้คือเฮาบ่สามารถจะไปล่วงรู้ได้ว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นจังใดแม่นบ่ล่ะพี่น้องจังไดก็ยังคงเชื่อมั่นว่าอีหลาน้อยสิได้นะคะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ลูกมาโดยตลอดสุผู้สุคนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี แทนอีหลาน้อยก็แล้วกันนะคะนั่นคือความเป็นมาของอีหลาน้อยและพร้อมกันนี้บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการปล่อยเพลงนะคะพี่น้องอีหลาน้อยมีเพลงใหม่ปล่อยมาโดยตลอดแต่ช่วงนี้อุบไว้ก่อน จะยังบ่ออกสู่สายตาบ่ออกสู่หูของสาธารณชนพอหยังเพิ่นเอาไว้ให้ไปรุ่นฟังเอาเองอยู่ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าสองเพลงเลยเด้ นะคะสองเพลงนะคะ นี่คืออย่างหน่อยๆก็คือหลักๆคือเพลงเพชรชาวดินพี่น้องเพิ่นสิปล่อยในหนังเลยพี่น้องให้บอกว่าจะดังหรือบ่ดังก็ไปดังอยู่ในหนังอะล่ะพี่น้องนะคะฉะนั้นแล้วก็คือบอกว่านั่นคือเป็นอีกเป็นเพลงหนึ่งที่รอที่จะปล่อยอยู่นะคะเพิ่นจะปล่อยพร้อมกันกับหนังเลยก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็คอยค่อยดันดันเชียร์เชียร์นะคะพี่น้องส่วนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC บอกต่อกันไปนะคะหลายผู้หลายคนก็อยากได้สติกเกอร์ไปติดรถติดล่าก็ไปติดต่อเอากับบอสโจเพิ่นเลยนะคะถ้าหากว่าไปหน้าเวทีบ่ได้เพิ่นจะแจกอยู่หน้าเวทีหลังเวทีเด้อพี่น้องถ้าพ่อบอสโจก็ขอได้ แต่หากว่าท่านใดอยู่ไกลนะคะพี่น้องบ่ได้ก็ไปขอไฟกับเรามาปิ่นเอาก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ต่างจังหวัดก็เลยนะคะตามนั่นนี่คือเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะตรงนี้นะคะก็ฝากบอกต่อกันไปเด้อว่าพ่อกานต์ชัยจะไลฟ์สดนะคะแล้วก็ได้ยินว่าหมอก็ใจอ่อนพร้อมเด้นะคะพี่น้องเพราะว่าหยังพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ยากหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่งจะถึงเวลานั่นล่ะนะคะในเวลาอีกเดือนกว่าๆนะคะถือว่าสองเดือนเต็มนะคะพี่น้องจังใดก็รุ่นๆนะคะพี่น้องให้อีหลาน้อยได้ จับเงินล้านนะคะพี่น้องบอกว่ามาลัยหลักล้านต้องของพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณสุภูสุคนนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากสนับสนุนทางช่องก็กดซุปเปอร์แต่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ